โอเคมาต่อแล้วกันนะคะก็มกรานะคะกุมภามีนาก็งานในเดือนมีนาก็จะบรรลุผลนะคะจากสิ่งที่ทำไปเมื่อก่อนๆนะคะบรรลุผลนะคะ มีนานะคะมีโอกาสที่จะมีคนชวนร่วมงานด้วยนะคะ มีนาเมษานะคะเมษานี่ก็ เป็นเด็กถือไม้นะคะแล้วก็ในตำแหน่งเนี้ยคือตำแหน่งที่10ก็คือสังคมภายนอกมองว่ายังไงนะคะมองว่าเป็นคนแบบกระตือรือร้นตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็เหมือนแต่ว่าก็เหมือนเป็น เด็กใหม่ในวงการค่ะ นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเดือนถัดมานะคะเดือนพฤษภานะคะก็มีโอกาสที่จะได้ทำได้ไปแก้ปัญหาหรือว่าได้ร่วมงานที่ใหม่นะคะก็ หรือไม่ก็ได้ไปออกงานในไม่ได้อยู่กับบ้านนะคะปกติ เพราะโดยปกติเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยทำงานที่บ้านนะคะในเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะออกไปข้างนอกบ้านได้เยอะขึ้นนะคะ อันนี้เป็นตำแหน่งที่10และรวมถึงเป็นเดือนมิถุนาด้วยลีลาชีวิตก็ช่วงนี้ก็จะเครียดๆนะคะในตำแหน่งที่10นะคะแล้วก็ปวดหัวปวดตานะคะแต่ว่าพอในเดือนของในปีนี้เนี่ยในเดือนมิถุนาเนี่ยเป็นเดือนที่จะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ ค่ะ แล้วก็เดือนต่อ พอท้ายปีแล้วเนี่ยดวงก็จะเริ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าในปลายปีเนี่ย เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะก็มีโอกาสที่จะ มีการขยายงานเพิ่มเติมนะคะอันนี้เราเวลาเราทายเนี่ยเรา ดูไพ่ข้างเคียงด้วยนะคะแล้วเราก็ นะคะจาก A ไป B จาก B ไป A เกิดอะไรขึ้นนะคะประมาณนี้นะคะส่วนเดือนปลายปีก็คือในช่วงของเดือนธันวานะคะเราก็สามารถดูไพ่ข้างเคียงด้วยเหมือนกันนะคะก็จะ น่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับคน เพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจากการทำงานที่ผ่านมานะก็ประสบความสำเร็จนะคะอันนี้ก็เป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นนะคะในเดือนธันวาปลายปีนี้แล้วก็จะมีเงินทองเข้ามามากขึ้นนะคะ แล้วก็ ในตำแหน่งที่น่าสนใจอันนึงก็คือจุดอ่อนนะคะจุดอ่อนของเจ้าชะตาเนี่ยคือการทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะเพราะเป็นไพ่สีไม้เนี่ยตนเองอาจจะมีความ ใจร้อนเมื่อทำงานร่วมกับคนอื่นแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะคะไพ่ใบนี้ก็บอกให้ระวังในการทำงานร่วมกับคนอื่นซึ่งถ้าเรา ในการดูดวงเนี่ยเราสามารถรู้จักตนเองนะคะเพื่อพัฒนาศักยภาพของเรานะคะอย่างนะคะเพราะไพ่จริงๆเนี่ยเจ้าชะตาจะชอบทำงานคนเดียวบุกลุยเดี่ยวทำงานคนเดียวทำงานที่บ้านนะคะซึ่งไพ่ก็ได้บอกไว้นะคะ ในส่วนของคู่เรื่องคู่ครองหรือเพื่อนนะคะ คู่ครองเราก็จะดูตำแหน่งตรงนี้นะคะ ที่อยู่ข้างๆกับใบที่1เลย คู่ครองก็มีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนเก่านะคะ คนรู้จักเก่านะคะ เป็นเพื่อน ที่ทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมโรงเรียนด้วยกันนะคะ ร่วมบริษัทด้วยกันเนี่ย ก็จะเป็นมีโอกาสที่จะเป็นคู่ของเจ้าชะตานะคะ แต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยเรานอกจากจะดูตำแหน่งตรงนี้เสร็จเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงกับตำแหน่งข้างบนได้นะคะ อย่างเช่น เจ้าชะตาเนี่ยถ้าเกิดมีคนเก่าเข้ามาเนี่ยเจ้าชะตาจะกุ้มใจนะคะ จะไม่ค่อยชอบถ้าจะมี คนรักเก่ากลับเข้ามานะคะ เพราะว่าเคยมีปัญหากันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มนะถ้าเจ้าชะตาจะสนใจในเรื่องความรักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเจ้าชะตาจะต้องเป็นคนใหม่แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมเรียน ร่วมบริษัทนะคะ ถึงจะมีโอกาสที่จะเข้ามาในปีนี้นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเมื่อดูภาพรวมทั้งปีเนี่ยเราก็จะต้องดูธาตุด้วยนะคะ ว่าเจ้าชะตาเนี่ย ขาดธาตุไหนหรือมีธาตุไหนมากไปนะคะ เราก็สามารถบอกเจ้าชะตาได้นะคะอันนี้ มีถ้วยไม้ดาบ เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีครบทั้ง4ธาตุนะคะ ก็ และเมื่อมีครบทั้ง4ธาตุเนี่ยก็ต้องบอกให้ลูกดวงเนี่ยให้ ไม่ ถือว่าดีแล้วนะคะ ก็คือหมายถึงว่าลูกดวงเนี่ยมีการพัฒนาศักยภาพจนครบทั้ง4ด้านนะคะ แต่ถ้า ลูกดวงท่านไหนเนี่ยขาดอะไรเนี่ยเราก็บอกให้เขา พัฒนาตรงส่วนตรงนี้อย่างเช่น การขาดธาตุไม้ แสดงว่า เพื่อการพัฒนาตัวเองเนี่ยควรจะไปศึกษาเพิ่มเติมหรือเรียนเพิ่มนะคะ อย่างเจ้าชะตาท่านเนี้ยเป็นเด็กไม้นะคะ ถ้าเจ้าชะตาอยากจะเป็นควีน ไม้หรือคิงไม้เนี่ยเพื่อการงานเพื่อจะได้เติบโตขึ้นน่ะเจ้าชะตาอาจจะต้องไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งตามดวงแล้วเนี่ย เจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะ เรียนต่อได้ในช่วงปลายปี นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่มีไพ่ Wheel of Fortune ซึ่งบอกถึงการเรียนการศึกษานะคะ การพัฒนาตัวเองนะคะ ก็อยู่ในตำแหน่งเนี้ยนะคะ ในตำแหน่งช่วงท้ายปี นะคะ เมื่อ บอกลูกดวงเสร็จว่าช่วงเวลาเป็นยังไงยังไงเนี่ยก็ให้ลูกดวงถามคำถามได้นะคะ อาจจะ ถ้าเป็นช่วงเวลาเนี่ยหรือได้งานใหม่อะไรเราสามารถดูได้จาก CelticCross ได้นะคะ ถ้าเกิด ถ้าเพื่อความเคลียร์เนี่ย ผู้ทำนายเนี่ยก็อาจจะหยิบไพ่3ใบ4ใบ ได้นะคะเพื่อตอบคำถามต่อไปนะคะ แล้วส่วนตัวนี้เนี่ยเราสามารถต่อด้วยการ ดูฮวงจุ้ยนะคะดูฮวงจุ้ยของบ้านนะคะบ้านของลูกดวงเนี่ย คุณจะต้องปรับปรุงในเรื่องของ บริเวณซีกด้านขวาบนของบ้านนะคะซึ่งอาจจะมีกองไม้หรือเศษ เหล็กนะคะกองไว้อยู่เนี่ยเราควรจะปรับปรุงให้เรียบร้อยเพราะว่าเป็น ฮวงจุ้ยที่ดีของบ้านนะคะในส่วนของกลางบ้านเนี่ยห้องพักผ่อนเนี่ย ก็ ห้องพักผ่อนของ ลูกดวงเนี่ยก็จะมีโทรทัศน์นะคะมีอันนี้ก็เป็นภาพของการสื่อสารการพูดนะคะก็จะมีโทรทัศน์วิทยุอยู่กลางบ้านเลยนะคะแล้วก็มี สิ่งประดิษฐ์ของ ถ้าเจ้าชะตามีลูกน่าจะมีสิ่งประดิษฐ์อยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าเป็นภาพเกี่ยวกับการประดิษฐ์การสร้างการ รื้ออยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกลางบ้านเนี่ยก็จะมีของเล่นเด็กนะคะของเล่นเด็กอยู่นะคะก็ จัดวางไว้นะคะอันนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะที่บ้านถ้าบ้านไหนเนี่ยไม่เป็นระเบียบนะก็จะเป็นภาพไม้ละเกะละกะหรือว่าเป็นไพ่ดาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นไพ่ที่ Hangman อย่างเช่น Hangman ก็คือเป็นของ built-in นะคะก็ไม่มีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะ ส่วนด้านหลังของบ้านเนี่ย นะคะก็ เป็นไพ่ที่ดีเป็นสีไม้แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะก็ ด้านหลังของบ้านเนี่ยก็จะ สวยนะคะคุณแม่ก็มักจะปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้อยู่ริมด้วยนะคะแล้วก็ มีตู้เย็นที่ใหญ่นะคะเพราะว่าเป็น Wheel of Fortune ก็หมายถึงการขยายใหญ่นะคะ โอเคนะคะแล้วก็มีอาหารบริบูรณ์เพียบพร้อมนะคะในส่วนของ ฮวงจุ้ยของเจ้าชะตานะคะ ก็จะเป็น อย่างที่บอกนะคะก็มี The Sun ขึ้นมาด้วยนะคะแสดงว่า เจ้าชะตาเนี่ยมีใบหน้าอ่อนกว่าวัยนะคะก็ควรจะตกแต่งด้วยตรงหู หรือใส่หมวกนะคะแล้วก็ในช่วงของแขนน่ะก็จะเป็นไพ่ที่ เป็นไพ่ที่แบบบ่งบอกถึงความร่ำรวยเหมือนกันก็คือ3เหรียญนะคะก็เจ้าชะตาก็ใส่แหวนใส่เครื่องประดับที่แสดงถึง ความ เขาเรียกอะไร ความเป็นสิริมงคลด้วยอาจจะเสริมด้วยกำไลหยกกำไลหินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ แล้วในส่วนของสุขภาพเราก็สามารถดูได้นะคะ สุขภาพก็จะเป็นแล้วก็ ดูอันนี้ตามเป็นตำแหน่งของร่างกายนะคะ สุขภาพเนี่ยก็สมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ดีทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของใบหน้าเนี่ยอาจจะทนรับแสงแดดมากไม่ได้นะคะ เพราะเป็นไพ่เดอะซันนะคะ ก็ให้ดูแลเรื่องการ ทาครีมกันแดดด้วยนะคะ ในส่วนของ ร่างกายก็จะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะมีแต่ว่า มีไพ่ Wheel of Fortune ถ้าอยู่ที่ไหนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขยายแล้วก็จะ อ้วนด้วยในช่วงส่วนนี้นะคะค่ะ โอเคนะคะค่ะ อันนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็อธิบายให้ลูกดวงฟังทั้งหมดเนี่ยเราก็รอว่าลูกดวงจะสอบถามอะไรนะคะ ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ